ครับ
พี่มนต์ครับชั่งก่อนชก1
ครับ
วันในมุมมองพี่นะ ส่วนตัวเลย
นักมวยชอบปะ ชอบปะ
ชั่งก่อนชก1 วัน
ครับผมว่า
พี่ว่าไงบ้าง
แต่รู้เลยว่าคน
ชั่งก่อนชก1 วัน ผมดู
แต่นักมวยน่าจะชอบนะ
ค่ายเล็กๆบ้านนอกจะเสียเปรียบ
เพราะว่าได้พักนานมวยจะชอบหรือเปล่า
เพราะว่าคน
อืม
ตามมุมมองนักมวยจะชอบนะ
นักมวยที่ต่อยบ้านนอกเดินสายบ้านนอกอ่ะพวกบ้านนอกเนี่ยเขาทำน้ำหนักกันยังไงก็ไม่เกิน2 โล 3 โลก็คนบ้านนอกอย่างยอดเพชรสมัยก่อนอยู่บ้านนอก
น่าจะได้เปรียบ
เคยทำน้ำหนักปะล่ะไม่ชอบทำน้ำหนัก
อืม
แล้วจะประกบกับมวยในมาตรฐานกรุงเทพปั๊บเนี่ยกรุงเทพก็ทำ6 โล 7 โลแล้วต่อยอีกวันหนึ่งเนี่ย ใครเสร็จล่ะก็ค่ายเล็กๆค่ายบ้านนอกเสร็จ
อืม ค่ายนี้ปกติทำกี่โลครับทีเด็ด99
ก็แล้วแต่คนนะครับอย่าง
6 โล7 โลมีไหมมี
มี
ใครน้ำหนัก
อย่างเนี่ยพวกเนี้ยทำเยอะๆทำกันเยอะๆ
ใครทำหนักเก่งสุดในค่าย
อ่า แสดงว่าใครทำหนักเก่งก็ได้เปรียบ
ประมาณเท่าไหร่
แน่นอนผมถามนี่อย่างเงี้ยอีกวันนึงมีผลแน่นอนอย่างรถได้ตายกันไปเลยวันเนี้ยรถก็แบบ ว่าเอาถ้าสมัยบ้านนอกสมัยแบบรุ่นผมอ่ะแม่งกินยาขับกันไปเลย
อ่า
กินยาขับไปเลยซื้อยามาที่แบบเยี่ยวไม่หยุดอ่ะเยี่ยวเข้าไปเยี่ยวเข้าไปใช่ไหมช่าง
อ่า
เช้ามาช่างเช้าปั๊บเช้ามาช่างปั๊บวันนี้ผ่าน คืนนี้ทั้งคืนอัดเข้าไปสิ อัดเข้าไปบำรุงเข้าไปน้ำกงน้ำเกลือแล้วต่อยอีกวันหนึ่งแล้วผมถามดิ ไอ้พวกรถไม่เก่งเนี่ยรถ2 โลสมมติว่า65เนี่ย
อ่า
น้ำหนักเขา65ต่อย63ครึ่งเนี่ย135เนี่ย กินยังไงก็อย่างมากก็ไม่เกิน66 แต่ไอ้พวกที่ว่าน้ำหนักปล่อยๆ68
อ่าฮะ
69เนี่ยลดปุ๊บมาต่อย60 61หรือ130เนี่ยเขาลดได้เพราะเขาไม่ได้ต่อยเย็นนี้เขาไม่มีผลอยู่แล้วเขาต่อยวันนี้ช่างปั๊บเนี่ยเขาไม่ไป70
อ่าฮะ
71ไปเหรอ
หลายคนบอกว่าก็เป็นหน้าที่โปรโมเตอร์ถ้าชกก่อนอีก
เข้าใจ เข้าใจ
ก็ต้องหาคนที่เข้าเกี่ยวไหม
ผมไม่รู้นะความคิดผมว่า ช่างเช้าต่อเย็นดี
ดีพี่มนต์เคยลดมากสุดกี่โลตอนเป็นนักมวยนะ
ดี ผม ตอนผมเป็นนักมวยผม61ครึ่ง135น้ำหนักปล่อยผมประมาณ69 68 68ถึง69
เคยมีไฟลดเยอะสุดเลยกี่โล
ก็นั่นแหละก็ประมาณกี่โลล่ะ6หรือ7โล6 69 68ลด 61ครึ่งอ่ะมีถึง6หรือ7โล
อ๋อ ก็ไม่เยอะเนาะเมื่อก่อนมีคนลด10 โลอะไรก็มีเนาะมีเนาะ
มีครับสมัยก่อนมีแต่ว่าผมว่า จ้างเช้าแต่นี่เขา